สิ่งที่เรียกกันว่าเป็นเครื่องหลังเศรษฐกิจไทยนะก็คือเรื่องของหนี้ครัวเรือนแต่เดิมเวลาเรามองเราจะมองเฉพาะตัวของ เอ็น พี แอล นะครับก็คือตัวเงินกู้ที่ไม่ได้มีการจ่ายดอกเบี้ยเป็นเวลาสามเดือนแต่ว่าตอนนี้เราจะต้องมานั่งเฝ้าระวังสิ่งที่ก็เรียกว่า เอส เอ็ม หรือว่า Special Mention Loan กันแล้วนะครับเพราะว่าถ้าหากว่าไม่สามารถที่จะจ่ายดอกเบี้ยได้นะครับหรือว่าไม่สามารถที่จะจ่ายได้ภายในเวลาหนึ่งเดือนสองเดือนถือว่าเป็นหนี้ที่อาจจะเข้าข่ายจะกลายเป็นหนี้เสียด้วยแต่เดิมเราเคยพูดถึงนะครับหนี้ครัวเรือนที่มีปัญหาก็คือเรื่องของหนี้รถยนต์แต่ณวันนี้เรื่องของหนี้อสังหาริมทรัพย์นะครับเพราะว่ามีคนกลุ่มหนึ่งที่อาจจะไม่สามารถที่จะผ่อนบ้านได้ในช่วงเวลาแบบนี้ก็อาจจะสร้างปัญหาในอนาคตโดยเฉพาะยิ่งเลยนะครับบ้านที่มีราคาประมาณ หนึ่งถึงสาม ล้านบาทด้วยกันนะครับ บ้านเราเองนะครับผมเชื่อว่าหลายท่านฟังเรื่องนี้กันจนจำได้แล้วละครับเพราะว่าทางด้านเครดิตบูโรจะเตือนบ่อยครั้งบอกว่าหนี้ครัวเรือนบ้านเราตอนนี้แตะระดับกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับต่อ จี ดี พี มาเป็นเวลาพักหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้ เอส เอ็ม อย่างที่บอกนะครับก็คือก่อนที่จะไปเป็น เอ่อ เอ็น พี แอล ก็คือขาดชำระสามเดือน เอส เอ็ม ก็คือ หนึ่งถึงสอง เดือนเองณเวลานี้นะครับออกมาที่เดือนธันวาคมนะครับอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่น ล้านบาทนะครับโดยที่ในกลุ่มนี้มีสินเชื่อที่เป็นสินเชื่อบ้านอยู่นะครับ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันกล่าวคือ หนึ่งแสนแปดหมื่น ล้านบาทซึ่งส่วนนี้เองถือว่าปรับตัวเพิ่มขึ้น year on year นะ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยล่าสุดมีรายงานนะครับว่า ดี ดี Property Thailand Property Market Report ของไตรมาสที่หนึ่งของปีนี้เผยให้เห็นภาพรวมของตลาดอสังหาริมทรัพย์ของปีนี้นะครับซึ่งก็ผ่านมาได้ประมาณสองเดือนนี้บราคาดัชนีราคาที่อยู่อาศัยทั่วไปตอนนี้ปรับตัวเพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสที่แล้วและ สองเปอร์เซ็นต์ จากปีที่แล้วแสดงว่าอะไรครับบราคาบ้านมีแนวโน้มที่จะปรับตัวสูงขึ้นสอดคล้องกับต้นทุนวัสดุก่อสร้างที่ตอนนี้ก็ปรับเพิ่มสูงขึ้นค่าแรงก็สูงขึ้นทำให้ราคาบ้านก็แพงขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้แหละครับทีนี้พิจารณาตามประเภทของที่อยู่อาศัยนะครับพบว่ามีที่อยู่อาศัยแค่รูปแบบเดียวเท่านั้นที่ดัชนีราคาปรับเพิ่มขึ้นลองเดาซิครับอะไรคอนโดมิเนียมครับแนวสูงราคาคอนโดมิเนียมปรับเพิ่มสูงขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะครับก็คือเพิ่มขึ้นนะครับ สี่เปอร์เซ็นต์ เอ่อ year on year ในขณะที่ถ้าเกิดไปดูที่แนวราบนะครับชะลอตัวลงเล็กน้อยดัชนีราคาบ้านเดี่ยวปรับตัวลดลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ Q on Q ทรงตัวจากปีก่อนหน้าส่วนทาวน์เฮาส์ทรงตัวจากไตรมาสที่ผ่านมาและก็ปีก่อนหน้า <coughs> ทีนี้ปัจจัยท้าทายนะครับในเชิงเศรษฐกิจมีอยู่รอบตัวทีเดียวอัตราดอกเบี้ยอยู่ในระดับสูงหนี้ครัวเรือนก็มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นมีความสร้างความวิตกกังวลพอสมควรเลยสำหรับผู้บริโภคที่ตอนนี้กำลังตัดสินใจว่าจะซื้อบ้านหรือเปล่าพอยังไม่แน่ใจทำไงครับชะลอตัวไปก่อนทีนี้เห็นได้ชัดเลยจากภาพรวมความต้องการการซื้อทั่วประเทศที่ปรับตัวลดลงไป สิบสี่เปอร์เซ็นต์ Q on Q แต่ถ้าเกิดเป็นเทียบ year on year เนี่ยปรับตัวลดลงไปหนึ่งในสี่เลยนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลดลงในทุกประเภทเลยของที่อยู่อาศัยแต่ทีนี้ครับถ้าเกิดว่าเทียบกันกับช่วงเวลาเดียวกันนะครับก่อนเกิดการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ก็คือไตรมาสที่สี่ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หรือว่า สองพันสิบ เก้า นะครับพบว่าความภาพรวมของความต้องการซื้อระยะยาวยังคงมีแนวโน้มที่จะเติบโตได้ดีนะครับ ตามด้วยความต้องการคอนโดเนี่ยนะครับปรับขึ้นมากที่สุดเลย สิบสองเปอร์เซ็นต์ ที่อยู่อาศัยแนวราบอย่างทาวน์เฮาส์กับบ้านเดี่ยวนะครับทาวน์เฮาส์เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือระยะยาวนะฮะบ้านเดี่ยวปรับตัวเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ <coughs> ทีนี้ครับปัญหาที่เกิดขึ้นก็คืออสังหานะครับที่มีราคา หนึ่งถึงสาม ล้านมีแนวโน้มว่าอาจจะมีความเปราะบางพอสมควรอาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะมีแนวโน้มในเรื่องของฟองสบู่ก็ได้ครับเฟิร์นครับ
อืม รายงานของ ดี ดี Property ยังบอกด้วยนะคะ ว่าที่น่าจับตามองก็คือบ้านมูลค่า หนึ่งถึงสาม ล้านบาท ทำไมถึงบอกแบบนั้น เพราะว่าบ้านในระดับราคานี้มีสัดส่วนที่มากที่สุดในตลาดนะคะ แล้วก็ดูเหมือนว่าตอนนี้คนที่กำลังเริ่มผ่อนไม่ไหวก็คือคนที่ซื้อบ้านระดับราคาดังกล่าวนั่นเองนะคะ โดยพบนะคะว่าคนที่ซื้อบ้านราคา หนึ่งถึงสาม ล้านบาทเนี่ยอยู่ในสัดส่วน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนที่อยู่อาศัยทั้งหมดทั่วประเทศ ซึ่งตอนนี้เองคนที่เป็นผู้บริโภคระดับล่างนะคะก็ยังไม่มีกำลังซื้อที่เพียงพอที่จะสามารถดูดซับอุปทานเหล่านี้ค่ะ สอดคล้องกับข้อมูลของเครดิตบูโรนะคะที่พบว่าหนี้เสียจากสินเชื่อบ้านเนี่ยเพิ่มสูงขึ้น ผู้ซื้อระดับล่างเริ่มผ่อนไม่ไหวจากปัญหาค่าครองชีพที่สูง ซึ่งประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของหนี้ที่กำลังจะเสียของสินเชื่อที่อยู่อาศัยเนี่ยสูงถึง หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านบาทเลยนะคะ ก็เหมือนที่เราพาดหัวไว้ละค่ะว่าตอนนี้สิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือฟองสบู่ราคาบ้านใกล้แตกจากหนี้เน่า หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านบาท ปัญหาก็มาจากคนที่ผ่อนบ้านราคาไม่เกิน สาม ล้านบาทนั่นเองค่ะ ซึ่งคนกลุ่มนี้เราเรียกว่าเป็นกลุ่มผู้บริโภคที่มีรายได้น้อยถึงปานกลางนะคะสิ่งที่ตามมาคืออะไรก็คือตลาดอสังหาริมทรัพย์ชะลอตัวลงแน่นอน เพราะว่าผู้บริโภคไม่มีกำลังซื้อ ซื้อไปแล้วผ่อนแล้วก็ผ่อนต่อไม่ไหวนะคะ ส่วนผู้ประกอบการเองก็ดูเหมือนว่าต้องปรับตัวกันอย่างมีนัยสำคัญทีเดียวค่ะ หลายเจ้าปรับตัวไปแล้ว หลายเจ้ากำลังเตรียมปรับตัวด้วยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นทางพฤกษานะคะ เขาระบุชัดเจนเลยค่ะว่าตอนนี้จะเริ่มไปจับกลุ่มผู้ที่เป็นผู้ซื้อระดับกลางบนขึ้นไป ซึ่งเดิมทีนะคะเขาอาจจะไปโฟกัสในส่วนของลูกค้าที่เป็นระดับล่างด้วยก็คือราคาอสังหาริมทรัพย์ต่ำกว่า สาม ล้านบาทนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะคะเขาลดเหลือเพียง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง จากเดิมนะคะที่มีสัดส่วนราคาบ้านต่ำกว่า สาม ล้านบาทถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน แล้วก็พฤกษาถือว่าขึ้นชื่อเรื่องของบ้านสำหรับคนระดับกลางล่างอยู่แล้วนะคะ ก็คือคนที่มีกำลังซื้อบ้านไม่เกิน สาม ล้านบาท แต่ว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าจะลดสัดส่วนไปถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันจาก เจ็ดสิบ เหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะถามว่าแล้วเขาไปมุ่งเน้นกลางบนเนี่ยเป็นคนกลุ่มไหนระดับกลางนะคะก็คือคนที่ซื้อบ้านได้ราคา สาม ล้านถึง เจ็ด ล้านบาท ระดับบนก็คือไปซื้อบ้านในราคาประมาณ เจ็ด ล้านบาทขึ้นไปนะคะ ซึ่งก็จะเพิ่มสัดส่วนนี้ให้มากขึ้นกว่าเดิม ให้สอดคล้องกับภาวะเศรษฐกิจนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือให้สอดคล้องกับความเสี่ยงของกลุ่มเปราะบางที่ดูเหมือนว่าจะมีความเสี่ยงที่จะถูกปฏิเสธสินเชื่อ หรือว่าใครได้สินเชื่อไปแล้วก็มีโอกาสที่จะผ่อนไม่ไหวด้วยเช่นเดียวกัน ในส่วนของ เอส ซี Asset นะคะก็มีการปรับกลยุทธ์เช่นกันนะคะ เอส ซี Asset บอกว่าเขาจะทำบ้านที่เป็นลักษณะเฉพาะมากขึ้น เฉพาะแบบไหนไม่ใช่เป็นระดับราคานะคะแต่ว่าเป็นเรื่องของไลฟ์สไตล์แล้วก็ type ของผู้คนค่ะ เราเคยได้ยินคนที่พูดถึงการสองแบบด้วยกัน introvert กับ extrovert นะคะคนที่ชอบพบปะผู้คนก็จะเป็น extrovert หน่อย คนที่อาจจะชอบอยู่คนเดียวใช้ไลฟ์สไตล์แบบหนึ่งนะคะแล้วก็มีโลกส่วนตัวสูงก็อาจจะเป็น introvert หน่อย เอส ซี เอส บอกแบบนี้บอกว่า สอง กลุ่มนี้เขาก็ต้องการที่อยู่อาศัยที่ต่างกันนะเขาก็เลยตั้งใจจะทำมาตอบกลุ่มของ สอง กลุ่มที่แตกต่างกันนั่นเองนะคะเขาบอกว่าตอนนี้ one size ไม่ได้ fit all อีกต่อไปนะคะซึ่งตอนนี้เองก็น่าจะได้เห็นการปรับตัวของบรรดา developer ในหลายด้านทีเดียวค่ะส่วนการป้องกันฟองสบู่อสังหาริมทรัพย์ราคาบ้าน หนึ่งถึงสาม ล้านบาทนะคะว่าไม่ให้แตกเนี่ยทำอย่างไร สิ่งที่ต้องดำเนินการก็น่าจะมีหลายภาคส่วนร่วมกันค่ะภาครัฐเองก็ควรออกมาตรการช่วยเหลือนะคะสำหรับกลุ่มผู้บริโภคเฉพาะกลุ่มที่มีรายได้น้อยรายได้ปานกลางไม่ว่าจะเป็นการลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้การเพิ่มวงเงินสินเชื่อหรือว่าสนับสนุนเงินอุดหนุนนั่นเองนะคะส่วนฟองสบู่อสังหาริมทรัพย์ หนึ่งถึงสาม ล้านบาทที่อาจจะใกล้แตกนี้ก็น่าจะสะท้อนปัญหาแล้วก็คำเตือนถึงปัญหาเศรษฐกิจแล้วก็หนี้ครัวเรือนค่ะที่ภาครัฐเนี่ยต้องออกมาตรการช่วยเหลือเพื่อบรรเทาปัญหาและกระตุ้นตลาดอสังหาริมทรัพย์มากขึ้นอย่างไรก็ตามอนาคตของตลาดอสังหาริมทรัพย์ก็ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยนะคะเราทราบกันดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาพเศรษฐกิจใหญ่นโยบายภาครัฐหรือว่าพฤติกรรมผู้บริโภคนะคะซึ่งก็ต้องยอมรับว่าตลาดอสังหาริมทรัพย์ราคาบ้าน หนึ่งถึงสาม ล้านบาทค่อนข้างเหนื่อยทีเดียวไล่คุณผู้ชมฟังแบบนี้ค่ะบังเอิญมีโอกาสได้ยินข้อมูลจากลูกค้าที่เป็นผู้ซื้อบ้านบางคนนะคะอันนี้ทำให้เราเห็นภาพของตลาดอสังหาริมทรัพย์อีกมิติหนึ่งที่หลายคนอาจจะไม่ทราบขออนุญาตแชร์ให้ฟัง เป็นแบบนี้ค่ะพี่วิทย์ก็บอกว่า มีตอนนี้บางโครงการเนี่ยเขาเลือกที่จะใช้อสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะคะเป็นแหล่งที่ให้สภาพคล่องกับผู้กู้หมายความว่ามันยังไงหมายความว่าเขาไปบอกคนที่กำลังขาดเงิน
อืม อืม
ว่าซื้ออสังหาสิซื้ออสังหาปุ๊บคุณจะได้เงินสดเป็นค่าเฟอร์ตกแต่ง
อืม
สองแสน สามแสน บาท
อาโอเค
อ่าทีเนี้ย คนที่เขาขาดเงินกู้แบงค์ไม่ได้
อา
ไม่มีวงเงินสินเชื่อเพียงพอหนี้บัตรเครดิตเต็มวงเงิน
อืม
เขาก็เลยตัดสินใจไปสร้างพฤติกรรมการก่อหนี้อสังหาริมทรัพย์เพราะถูกมีการชักจูง
อะฮะ
โดยผู้ขายในรูปแบบนี้ อันนี้คือเรื่องจริง
ว่าจะได้สภาพคล่องจากการตกแต่งเข้ามา
ก็ ถูกต้องคือเหมือนเป็นสมมติเงินกู้อ่าสองล้านบาทนะคะแล้วก็ได้ตัวเงินที่เป็นค่าตกแต่ง
อะฮะ
เพิ่มอีกสองแสนบาทเขาก็มองว่าเขาจะได้
นึกออกละ
สองแสน บาทเนี่ยมาใช้ในการหมุนเงินระหว่างที่เขาไม่สามารถที่จะใช้เงินแบบปกติได้ก็คือบัตรเครดิตเต็มวงเงินไปขอสินเชื่อก็ไม่ได้แล้วเครดิตไม่ดีแบบนี้เป็นต้นอันนี้แล้วคุณผู้ชมฟังเป็นแฟกต์จริงๆนะคะที่เฟิร์นได้ยินจากผู้ประสบเหตุทีนี้พอฟังกรณีแบบนี้เกิดขึ้นปัญหาคืออสังหาริมทรัพย์นั้นทำอย่างไรประเด็นคือต้องผ่อนถูกไหมคะมีดอกเบี้ยแล้วก็ไม่ได้ทำรายได้เพราะว่าอสังหาริมทรัพย์นั้นเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่นอกเขตเมือง
โอ้ย โอเค อืม อืม อืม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 
ไปอยู่ชานเมืองรถไฟฟ้าไกลๆอะไรแบบนี้เป็นต้น
อาจจะไม่ได้ หาคนเช่าอาจจะไม่ง่ายด้วย
ถูกต้องค่ะก็เลยกลายเป็นหนี้ที่เกิดขึ้น
โอ้
บอกได้เลยว่าหลังจากฟังเรื่องนี้นะคะจากผู้ประสบเหตุจริงเนี่ยนะคะกลับมาเข้าใจคำว่า responsible lending เลยคือการปล่อยกู้อย่างมีความรับผิดชอบคือก่อนหน้านี้เราไม่เข้าใจว่าคำนี้คืออะไรตอนนี้เข้าใจมากขึ้นจากเหตุการณ์นี้ซึ่งไม่ได้มีแค่บางบุคคลที่เผชิญแต่ว่าหลายโครงการหลายเซลล์
อ๋อฮะ อืมอืมอืม อืม อืม
หลายสถาบันการเงินที่ปล่อยกู้ตอนนี้ต้องกลับมาคิดเรื่องนี้กันหนักๆนะคะก็เลยเห็นว่าทำไมตัวบ้าน หนึ่งถึงสาม ล้านบาทถึงเป็นปัญหาเพราะว่าจริงๆเคยได้ยินเรื่องนี้จากประสบการณ์ตรงก็เลยอยากจะมาแชร์ให้คุณผู้ชมฟังว่าเออมันมีแบบนี้นะที่เราอ่ะอาจจะไม่เคยได้ยินแต่ว่าคนที่เขามีปัญหาสภาพคล่องเขาใช้วิธีการนี้ในการหาสภาพคล่องเข้ากระเป๋าด้วยแล้วก็กลายเป็นภาระหนักอึ้งแล้วก็กลายเป็นหนี้ที่เสี่ยงจะเสียด้วยค่ะ
โอ้ อืม มีความหมายว่าอยู่ดีๆก็ไปเพิ่มหนี้กับตัวเองเพราะต้องการที่จะเพิ่มสภาพคล่องแล้วโดยปกติแล้วเวลาอนุมัติสินเชื่อเขาก็จะไม่ได้แค่สินเชื่อบ้านเขาจะให้เป็นสัดส่วนหนึ่งๆสำหรับการตกแต่งบ้านเพราะคงไม่มีใครอยู่ที่บ้านเปล่า
ถูกต้อง อืม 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 ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาจะซื้อบ้านโดยทั่วๆไปต้องถามตัวเองก่อน จำเป็นหรือยัง
อืม
พร้อมไหมสองปัจจัย
อืม อืม
นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าต้องการที่จะกู้มาเพื่อมีสภาพคล่องเพิ่มเติม
อืม
อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งแล้วก็ชอบมากเมื่อสักครู่ที่ตอกย้ำคำว่า responsible lending
ค่ะ
responsible คือปล่อยแล้วเนี่ยแน่นอนว่าผู้ปล่อยสินเชื่อได้ดอกเบี้ย
อืม
แต่ขณะเดียวกันต้องดูในตัวระบบด้วย
อืม
ว่าจะไปพอกออกมากลายเป็นปัญหาเพิ่มเติมให้กับตัวระบบแล้วก็ปัญหาของการเงินส่วนบุคคลมากน้อยขนาดไหน
อืม
ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะครับ